บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมบังเต้อินเพซ่าชานาราบางมะเขือ Steady อาร์ ที เค Performance and สี่คูณสี่ Accessory ปุ๋ยกำนันเต้ไส้เดือนกำโต สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ครับได้รับภารกิจจากเจ้าภาพครับ ให้ไปชงชานารานะครับ เป็นชาร้อนครับ สามร้อย แก้วครับ ที่มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เย้ ได้งานอีกแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปชงชาครับ ตอนนี้ครับผมชงชาเรียบร้อยแล้ว สามร้อย แก้วนะ แต่ผมชงเผื่อไปแล้วครับ ประมาณ สามร้อย นิดๆ สามร้อยหนึ่ง แก้วฮะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปชงชากัน ก็เป็น step เดิมครับ เป็น step ที่ว่าจะพาเพื่อนๆครับ นั่งรถขนของไว้ด้วยกันเลย ไปดูเลยครับเดี๋ยวเผื่อใครจะแต่งงานที่นี่นะครับ
Okay.
ติดต่อได้เลยครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ แต่ต้องจองคิวครับ ไม่รู้เต็มหรือเปล่านะครับ ก็จองเนิ่นๆครับ ใครมีแผนการที่ว่าจะแต่งงานปีนี้ปีหน้าก็ไปจองไว้ก่อนเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ผมขนของขนอะไรเนี่ย พยายามเก็บเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนดูนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ ก็ดูกันสนุกๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ดูเพลินๆครับ ดูแบบว่า เออดูที่เขาทำงานกันยังไงเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตามมาครับผม ครับ ตอนนี้เตรียมของแล้วครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเอาของขึ้นรถนะฮะ แล้วก็ไปที่ บริเวณที่จัดงานนะครับ ก็คือมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ รามคำแหงสองนะครับ ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆครับ เดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันไปดูครับว่าเราจะมีปัญหาอะไรไหมวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปกับวรภาครับพาวรภาไปครับ นี่รถใหม่ครับ ถอยมาเพื่องานนี้นะครับ เอาครับไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันครับ อ่าตอนนี้ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ขนของเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บของที่ร้านอีกชิ้นหนึ่งสองชิ้น มีกระติกน้ำแล้วก็มี ลูกโป่งนะเอาไปประดับร้านหน่อยนิดเดียวครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่งานกันแล้วอ่ะนั่งไปด้วยกันครับ ไปครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้มาถึงที่งานนะฮะนี่ครับโต๊ะเราก็จะมีอยู่สองตัวนะฮะเดี๋ยวเราเองเอาเองมาหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็เอาภรรยามาด้วยนะครับ เอามาขนของครับ ลูกก็ฝากยายเลี้ยงไว้ก่อนนะฮะอ่ะมาครับเดี๋ยวจัดแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากที่เราจัดแล้วเนี่ยจะออกมาทรงไหนนะตอนนี้เรามีแค่โต๊ะสองตัวนะครับ แล้วก็เอามาจากที่บ้านอีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะจัดโต๊ะสวยไหมนะครับ รอชมครับอ่าครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เอาของในรถกระบะของเรานะ เราเอาลงมาจากน้องวัลพานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มจัดโต๊ะกันแล้วนะครับ
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะปล่อยบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ อาจจะเดี๋ยวเวลาตัดวิดีโออาจจะเร่ง speed ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปูโต๊ะนะครับ ปูผ้าอยู่ครับ ก็ไม่ได้เรียนไม่ได้นะครับ ไปลักจำเข้ามาครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มปูด้านบนแล้ว เริ่มปูผ้าด้านบนแล้ว ด้านหน้าเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เราปูด้านบนต่อครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็จัดบูธอะไรเสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็โต๊ะสองตัวเอามาเองตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ รอต่อไฟอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามานะครับ เดี๋ยวจ้ำปลั๊กปุ๊บต่อไฟต้มน้ำร้อนชงชาได้เลยนะ รอทีมงานมาให้เดียวนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ เตรียมตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่งานกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บของอีกนิดเดียวครับ ก็มีชา มีนมข้นนมสดนะครับ แล้วก็เอาใส่รถแล้วก็ไปชงที่งานกันได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปครับ เพื่อนๆ นั่งรถไปด้วยกันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็มาขนของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอานมเอาชาสดนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่งานกันครับ ครับเพื่อนๆนะตอนนี้นะ ตอนนี้ผมนะ ผมชงชาไปสามหม้อแล้ว อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เลี้ยงไว้ที่หกสิบ หกสิบองศานะครับ แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆลูกค้ามาเนี่ย ใกล้ๆแขกมาเนี่ย จะเร่งไปที่เก้าที่แปดสิบนะ ไม่เกินนี้คือดื่มได้เลย พอดีเป๊ะนะครับ นี่ก็ทีมงานก็ชงไปเรื่อยๆครับ มีน้องต้า น้องฮีมครับ อ่า ใครเป็นเพื่อนของน้องต้า เพื่อนของน้องฮีมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ เข้ามาใน YouTube นะครับอย่าลืมกันนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยครับ อ่า แนะนำร้านโรตีนะเพื่อนๆ ทองดีมีเจริญนะครับ ของนี้ นี่ชื่ออะไร นี่ทองดีนะ ของนี้ทองดีครับ
ดีดอชลบุรีค่ะ
ก็ อ่า อยู่ที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ อยู่บริเวณมัสยิดกลางจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ มีร้านเดียวครับ ร้านโรตีครับ วันนี้ได้มาออกงาน งานแต่งงานเหมือนกันครับ วันนี้เจ้าภาพกี่ร้อยแผ่นครับ เหมาไว้
สอง กี่ร้อยคะ
โลนึงแปดลูกอ่ะ
ร้อยแปดลูก
สองร้อยบาท
อ่าประมาณสามร้อยนะประมาณสามร้อยนะอ่าไม่ถึงนะ
อ่า
ถึงไหม
แหมสิบโลก็แปดแปดต้องแปดร้อย
อ่าสองร้อยลูกอ่ะประมาณประมาณสอง
ก็โลละแปดลูกอ่ะ
โลละแปดลูกนะอ่ะแต่ใครใครไปชลบุรีนะครับ ก็ไปแวะนะครับ แวะที่มัสยิดกลางชลบุรีนะครับ ไปทานโรตีกันนะครับ เดี๋ยว ผมพาเดินรอบๆงานครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ครับลีลาการทำโรตีรอลูกค้าแล้ว เดี๋ยวพอปั้นแป้งเรียบร้อยเนี่ย พอแขกมาก็จะจุดไฟแล้วครับอ่านี่เป็น step ครับเดี๋ยวเรามาชิมครับว่ารสชาติจะถูกคอถูกใจเพื่อนๆไหมครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับครับในในนี้นะครับก็เป็นบริเวณของห้องจัดเลี้ยงนะครับด้านหน้าจะเป็นเวทีครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาที่มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับอ่าให้เพื่อนดูครับนี่ครับ บรรยากาศที่ยังไม่มีแขกเลยนะครับทีมการจัดเลี้ยงก็ทำหน้าที่กันขมักเขม้นครับตอนนี้อ่าทุกคนอยากให้งานออกมาสวยงามครับ นี่ครับเพื่อนๆโรตีครับจากชลบุรีครับนะ อร่อยครับมันคนละสไตล์กับนาราครับแต่มันนุ่มครับของเรามันเป็นโรตีตบครับอันนี้ไม่ต้องตบครับ
Okay.
กินก่อนสิ
แป้งอร่อยมากเลยครับยังไม่ต้องราดนมเลยนะฮะยังไม่ได้ราดนมเลยนะเพื่อนๆนะกินเพียวๆเลยครับอร่อยคนละแบบครับแต่อร่อยแน่นอนครับเอาใครไปชลบุรีนะไปชลบุรีนะครับมัสยิดกลางชลบุรีนะครับเจอแน่นอนครับร้านนี้ครับโรตีกีดอนนะอยู่หน้ามัสยิดกลางชลบุรีนะครับไปถึงปุ๊บถามหากีดอกีดออยู่ไหนฉันอยากกินโรตีนี่นี่ครับตัวจริงตัวจริงเสียงจริงกีดอยิ้มหน่อยกีดอยิ้มให้กล้องหน่อยนี่นี่ตัวจริงนะใครไปนะต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆเนี่ยบอกเลยว่านักเลงแน่นอนครับดูจากทรงแล้วดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาครับอ่านักเลงชลบุรีครับไม่มีปัญหาแล้วดูดูทรงแล้วใช่แน่นอนผมว่าผมไม่มองไม่ผิดนะนี่ใครไปนะครับโรตีกีดอนะชลบุรีนะครับมัสยิดกลางปัตตานีเจอกันครับ วันนี้กีดอจะสอนทำโรตีครับผมจะทอดด้วยนะสอนไหมครับ
อีกอีกอีกบีมันแรงแรง
บีมันแรงๆครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บครับ
เออนั่นละอ้าวพอ
อ่าแค่นี้แค่นี้ครับโอ้โหง่ายได้
ครับ
อ่าอ่า นี่ครับปุ๊บครับนี่ครับ
เร็ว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 ต้องเร็วเร็วอ่า
ปุ๊บ อ่า
แผ่นเดียวพอมันบี้บี้ไม่สวยมัน
แผ่นเดียวพอ มันบี้ไม่สวยครับกีบอก
เออนี่นี่ดูนี่นี่นี่
กีบอกแผ่นเดียวพอ
นี่ต้องไป
อ่า
ตรง
ยังไงกีอ่า
เออเนี่ย ถ้าถ้าหากว่าถ้าหากเราทำอย่างนี้เราก็จะดึงแล้วช้าไม่ได้เพราะเดี๋ยวแป้งมันยืด
ได้ไหม ดึงปุ๊บไปเลยอ๋อต้องดึงปุ๊บไปเลยครับเพื่อนเออแผ่นนึงนะอีกแผ่นนึงนะ
คือนี่เป็นสี่เหลี่ยมเลย
ขำๆสนุกสนุกครับเพื่อนๆสนุกสนุกครับอ่าเพื่อนๆครับ มีขนมโตเกียวครับผม ขนมโตเกียวครับของคุณครูครับนี่วันนี้คุณครูมีมาห้าร้อยนะคุณครูห้าร้อยแผ่นนะคุณครูทำคนเดียวเลยครับนี่อ่าคุณครูทำคนเดียวเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ที่จะ
ปกติของครูปาเนี่ยจะออกตามงานกกทนะครับแต่ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีครับใครติดต่อ
ร่วม บรรยากาศของการฉลองสมรสนะครับเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขและความอบอุ่นให้กับ
ขนมโตเกียวนะติดต่อครูปาได้นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะครับเพื่อนๆ
หลานชายและหลานสาวหรือบุตรชายก็จะได้
อ้าวเดี๋ยวเราเอาเบอร์เอาเบอร์ครูปาไว้ครับเผื่อใครชอบขนมโตเกียวครับเบอร์ครูปาครับขอเบอร์ครับ
รับ เห็นภาพ ความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ของทั้งสองฝ่าย
ศูนย์เก้าสี่ห้าห้าศูนย์ห้าแปดสองศูนย์ค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้า การได้รับเกียรติจากพี่น้องผู้จัดงานทุกท่านกับการถ่ายภาพร่วมกันนะครับที่ backdrop ถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
อ่านะฮะตอนนี้แขกก็เริ่มคึกคักแล้วครับเริ่ม เริ่มมีการเคลื่อนที่ครับอ่านี่ครับเพื่อนๆครับ ดูครับ ร้านชานาราก็ผมก็ไม่ค่อยยุ่งแล้วเพราะว่าร้านนี้ร้านเสร็จไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงแล้วครับ
ขณะนี้นะครับทางเจ้าภาพได้ เปิดลานอาหารนะครับด้านนอกเพื่อให้พี่น้องได้รับประทานอาหารเป็นช่วงแรก
ตอนนี้ก็จะไป เดินดูร้านอื่นๆครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ
นะครับท่านใดที่มีความประสงค์
ขนมโตเกียวครูปานะครับนี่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 
จะรับประทานอาหารในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญที่ลานบุฟเฟ่ต์ด้านนอกครับขอเรียนเชิญครับ
อันนี้ไส้ฝอยทองครับ ขอขออันนี้ครูกินได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ผมจะลองหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองกินแล้วเดี๋ยวผมแอบไปบอกคุณครูนะว่าอร่อยไม่อร่อยเพื่อนครับ
ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับนอกจากอาหารที่ลานบุฟเฟ่ต์
เมื่อกี้ผมลองชิมแล้วนะ อร่อยมากครับอร่อยมากครับอันนี้น้องสาวผมครับอ่านี่น้องสาวผมนี่ลูกสองแล้วลูกสองแล้ว นะขนมโตเกียวครูปานะครับนะอย่าลืมไปอุดหนุนครับขายตามอารมณ์นะครับปกติอยู่หน้าบูธกกทนะครับแกบอกขายตามอารมณ์
ขณะนี้นะครับขอเวลาอีกสัก
<laughs> หยอกครูครับหยอกครูครับ
สี่ห้า
อ่าใครว่างๆนะตอนนี้นะ
สี่ห้านาทีนะครับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะ
อ่ารับออกงานด้วยนะครับเบอร์ให้ไปแล้วนะครับใต้ล่างครับเดี๋ยวเบอร์ครูปาซ้ำอีกทีนะครับ
จะพร้อมที่ ซุ้ม backdrop ถ่ายภาพวันนี้ซุ้มสวยนะครับ
อ่า
backdrop ซุ้มสวยที่จะให้ท่านได้เข้า
ดูครับน้องผมมาช่วยครับมาช่วยร้าน
ให้
โตเกียวครับจัดเต็มครับ
ร่วมถ่ายภาพกับคู่บ่าวสาวเพื่อเป็นความอบอุ่นให้กับเขาและเธอ
เอาไปช่วยๆครับไม่งั้นไม่ทันครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ที่ร้านนะครับ
โดยมีเสน่ห์ฐานเจ้าของนะครับขอขอบคุณขอเรียนเชิญครับ
ร้อยแปดสิบแก้วออกไปแล้วนะครับ ร้อยแปดสิบแก้วครับมีบางอีก็เดินไล่ส่งไล่ส่งอยู่ข้างในฮะ
เชิญ จะรายงาน
ร้อยแปดสิบแก้วนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วครับผม
เรียนเชิญด้านในเช่นเดียวกันนะครับ ขอโอกาสแทนครับ
สิบโมงสิบสองนาทีครับอ่าเราไปร้อยแปดสิบแก้วแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับสำหรับใครที่ยังมาไม่ทันนะฮะใครยังมาไม่ทันนะครับรีบมานะครับรีบมานะครับอันนี้บอกบอกแล้วก็ไม่รู้วิดีโอตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่นะ
เรียนเชิญครับท่านใดที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้ครับ
มาทันรีบมานะครับ
บรรยากาศเราได้
มันเร็วครับมันไปเร็วครับแป๊บเดียวเองครับ
เปิดลายอาหารทั้งด้านในและด้านนอกเรียบร้อยแล้วครับที่มีความประสงค์
อ้าว แป๊บเดียวครับ เจอกันครับ เพื่อนๆครับ พอดีว่าร้านโรตีข้างๆครับเขาลืมเอาอุปกรณ์พวกจานพวกช้อนมาแล้วก็นมข้นครับก็เลยรับหน้าที่อาสาครับเดี๋ยวจัดการให้ครับอ่าโอนตังอย่างเดียวครับนี่ครับพี่วินมาแล้วครับมาแล้วครับทางนี้ครับพี่ทางนี้ครับ มาส่งแล้วครับสั่งนมสั่งขวดบีบนมสั่งไม้จิ้มแล้วก็สั่งจานใส่โรตีไปสองร้อยครับเดี๋ยวนี้เรามาช่วยร้านข้างๆก่อนครับร้านชานาราที่เตรียมของเรียบร้อยมาแล้วครับผมเรียบร้อยครับรับของมาแล้วเดี๋ยวไปให้เขานะ อ่านี่นะได้ของครบแล้วครับ ช่วยๆกันครับนี่ครับร้านโรตีแม่บางทีมันก็ ถูกระอุกไม่ทันเหมือนกันนะครับการนี้ครับบังเต้จัดการได้ครับไม่ใช่เรื่องยากครับเรามีทีมงานอยู่แล้วครับนี่โรตีแล้วครับโรตีแล้วครับนี่ครับมาครับสุดยอดครับไปครับเสร็จจากร้านนู้นนะเสร็จจากร้านโรตีครับเราก็มันเนียนร้านเราต่อครับมาร้านเราก็ไปสองร้อย สองร้อยกว่าแก้วแล้วตอนนี้สองร้อยกว่าแก้วแล้วครับเพื่อนๆนี่น้องสาวผมครับนี่ก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับแจมร้านนี้ตลอดครับมาหลายแก้วแล้วกินหลายแก้วแล้วครับอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
Okay.
ครับเพื่อนๆตอนนี้ฮะ สามร้อยสี่สิบแก้วไปแล้วครับ โทรคุยกับเจ้าภาพแล้วครับเจ้าภาพบอกว่าขอเพิ่มอีกร้อยแก้วครับเราเริ่มชงไม่ทันแล้วครับ แต่เรามีชามาแค่สี่ร้อยแก้วนะครับเรามีชามาแค่สี่ร้อยแก้วครับตอนนี้ไปแล้วสามร้อยสี่สิบแก้วนะครับนั่นหมายความว่าเราเหลืออีกแค่หกสิบแก้วนะครับหกสิบแก้วเราปิดร้านเลยหมดแล้วครับไม่มีแล้ว ครับตอนนี้อยู่ที่หน้าห้องท่านประธานนะครับท่านประธานชวนเข้ามาครับมาดูหน้าหน่อยสิใครเป็นคนชงชานะครับรู้ทันทีเลยครับว่าผมคือลูกชายของท่านอิมรอนทรงเตนะฮะก็เป็นท่านท่านเป็นแฟนคลับนะครับแฟนคลับของของคุณพ่อนะครับชอบไปเชียร์คุณพ่อที่สนามหลวงเป็นประจำเลยนะครับนี่ครับ
Okay.
นี่ครับ อ่าแล้วก็เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปคู่ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวยังไงโพสให้เพื่อนๆดูครับ <laughs> ฟุกจริงๆครับไม่จริงๆเราไม่กล้าเข้ามาครับห้องนี้ครับถ้าเขาไม่เรียกครับพอดีท่านเรียกพอดีครับ ครับครับเพื่อนๆครับ สี่ร้อยแก้วครับทะลุครับวันนี้ไปขอร้าน Select Catering นะครับเนื่องจากแก้วหมดครับก็เลยต้องไปขออาศัยบารมีจากร้านนี้ครับไปขอแก้วมาครับแต่เป็นการแถมนะครับเนื่องจากแก้วของเรานะครับเตรียมมาแค่สามร้อยนะครับแล้วก็เจ้าภาพเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับก็หมดครับไม่พอครับ ก็เลยไปขอนิปานีครับขอแก้วมีแก้วไหมครับส่วนแก้วที่ขอมาผมแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับเอาไปเลยครับไปครับเหลือยี่สิบแก้วสุดท้ายครับมันสนุกมากเลยวันนี้เป็นการที่ออกบูชาสนุกดีครับมีอะไรเยอะแยะแก้ปัญหาร้านนู้นร้านนี้ครับมีผู้ใหญ่เรียกไปคุยอีกโอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับอ่า ครับเพื่อนๆครับแก้วสุดท้ายครับ แก้วที่เท่าไหร่ไม่รู้อาจจะสี่ร้อยกว่าแก้วครับแก้วนี้แก้วสุดท้ายครับหมดแล้วครับนี่เพื่อนดูครับ
Okay.
นี่ครับนี่อันนี้ใส่ถุงกลับบ้านครับจาน เอาให้จานเลยครับเอาครับนี่ครับเฮ้ ครับหมดครับผมหมดแล้วจานไปแล้วแล้วเราจะกินแก้วยังไงครับเนี่ยครับสำหรับวันนี้นะครับร้าน Chanara นะครับก็ได้เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับเป็นจำนวนสี่ร้อยกว่าแก้วครับก็รู้สึกมีความสุขมากครับว่าทีมงานทุกคนเราทำเป็นมืออาชีพครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ Chanara เอฟ ซี TMan Travel นะครับช่อง YouTube ได้เลยนะครับหรือจะสั่งชานะครับผ่านช่องทาง Wongnai Truefood Robinhood Lineman นะครับแล้วก็ Grabfood นะครับสามารถสั่งได้ตลอดนะครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ Chanaraสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ดครับคลิปนี้นะครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมคลิปกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมี อี พี ห้าจะไปจังหวัดไหนนะครับรอเพื่อนฝากติดตามด้วยนะครับผมเปเต้อินเวซ่าชานาราบางมะเขือ อาร์ ที เค Performance and Security Accessory ปุ๋ยกันนันเต้เซนเดนกัมโตขอลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของเราเรียบร้อยแล้ว Chanara เอฟ ซี TMan Travel นะครับ ก็ชงชาเรียบร้อยไป สี่ร้อย แก้วครับ สี่ร้อย กว่าแก้วด้วย เดี๋ยวเรากลับบ้านครับ หมดแล้วครับ ก็ปิดคลิปเรียบร้อยนะ ฝากไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Chanara เอฟ ซี TMan Travel นะครับมาครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกหลาย ๆ ที่ครับ เมื่อกี้ล่าสุดได้คุยกับบังซีนะครับ ว่าจะให้ไปชงชาที่จันทบุรีครับคราวนี้เราจะไปชงในสวนทุเรียนเลยนะ มีสวนเงาะลองกองมังคุดนะครับ
Okay.
อ้าวเดี๋ยวอยากอยากดูนะเดี๋ยวเจอกันครับเดือนพฤษภาครับว่าจะอยู่ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับผม
สีรอมากันละกูปี สีรอสีนี้มากันละสามอ เชิญสิจ้า ขอเชิญสิจ้า